ทาง iSky ของเราก็ไม่หยุดยั้งที่จะเติบโตแล้วก็พัฒนาเทคโนโลยีให้ดีที่สุด
เราจะมีนโยบายในการใช้เทคโนโลยีที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็รักษาคนไข้ด้วยสิ่งที่เหมาะสมกับคนไข้เป็นรายบุคคล
สัญญาว่าเราจะคงคุณภาพนะคะ แล้วก็พัฒนาทั้งเรื่องของความรู้เทคโนโลยีต่อไป
เราก็จะยังคงรักษามาตรฐานในการดูแลคนไข้นะคะ รักษาคนไข้ได้อย่างตรงจุดมากขึ้นค่ะ
เราจะคงมาตรฐานแล้วก็พัฒนาคุณภาพการให้บริการการรักษาให้ดียิ่งยิ่งขึ้น
สวัสดีค่ะ หมอแตงอาริสาค่ะ ปีที่ผ่านมานะคะ เราก็พยายามที่จะรักษามาตรฐานในการให้คำปรึกษาแล้วก็ดูแลคนไข้ โดยใช้เทคโนโลยีที่มีมาตรฐานแล้วก็ปลอดภัยค่ะ
ค่ะตลอด สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาแล้วเนี่ย iSky ของเราก็เติบโตแล้วก็ไม่หยุดยั้งที่จะพัฒนาตัวเองทางด้านทั้งบุคลากรเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อที่จะได้ตอบรับคนไข้ของเราให้ประสิทธิภาพการรักษาต่อคนไข้ให้ดีที่สุดนะคะ
สวัสดีค่ะ หมอออนสารวลัยค่ะ ตลอด สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาของ iSky นะคะ ก็รู้สึกว่ามันผ่านไปไวมากเลยค่ะ อะไรที่เราทำนะคะ เราจะส่งมอบให้กับคนไข้เนี่ย ก็จะเป็นสิ่งที่เราเชื่อว่าแล้วก็ศึกษามาแล้วว่ามันได้ผลจริงๆ เป็นสิ่งที่หมอก็ใช้กับตัวเองนะคะ แล้วเราก็จะดูแลคนไข้แบบที่เราดูแลตัวเองด้วย ก็จะส่งมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้ค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นปีที่ สิบเอ็ด แล้วนะคะของ iSKY Center ซึ่งเราอะเริ่มจากการเป็นคลินิกเล็กๆ ที่ทำโดยหมอผิวหนังที่มีความตั้งใจอยากจะให้บริการที่ดีกับคนไข้ แล้วก็รักษาคนไข้ด้วยสิ่งที่เหมาะสมกับคนไข้เป็นรายบุคคล ดังนั้นเนี่ยเราถึงมีสโลแกนในตอนเริ่มแรกว่า Get the right start
สวัสดีครับ ศาสตราจารย์นายแพทย์วรพงษ์มนัสเกียรตินะครับ เป็นแพทย์ที่ปรึกษาของ iSky ครับ สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมานะครับ เรายังคงมุ่งมั่นที่จะคงมาตรฐาน สาม ด้านที่เราตั้งใจไว้ตั้งแต่แรก ก็คือมาตรฐานทางด้านการรักษา มาตรฐานทางด้านการบริการ และมาตรฐานของเครื่องมือที่ให้บริการนะครับ ให้สมกับว่า Get the right start คือเริ่มต้นให้สวยต้องเริ่มต้นอย่างถูกวิธีครับ
ในปีที่ สิบสอง นี้นะคะ เราก็จะยังคงรักษามาตรฐานในการดูแลรักษาคนไข้ นอกจากนี้นะคะ เรายังมีการดูแลคนไข้แบบเป็นองค์รวมค่ะ ก็คือการดูแลสุขภาพภายในให้กับคนไข้ด้วยค่ะ คนไข้จะได้ดูแลทั้งภายในแล้วก็ภายนอกควบคู่กันไปค่ะ
ค่ะก็ปีที่ สิบสอง แล้วนะคะ ทาง iSky ของเราก็ไม่หยุดยั้งที่จะเติบโตแล้วก็พัฒนาเทคโนโลยีให้ดีที่สุด เรามีเซอร์ไพรส์หลาย ๆ อย่าง ให้กับคนไข้ในการรักษาคนไข้ได้ดียิ่งขึ้น ดังนั้นแล้วอย่าพลาดนะคะว่าเราจะมีเซอร์ไพรส์อะไรบ้างในเดือน Anniversary นี้โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ
ขึ้นสู่ปีที่ สิบสอง นะคะ ก็ยังไม่หยุดพัฒนาความรู้ค่ะ จากการที่เราได้แบบเรียนรู้สืบค้นแล้วก็ได้ลองมาใช้กับคนไข้เนี่ย ก็พบว่าถ้าเราดูแลแบบองค์รวมนะคะ เอาศาสตร์ทางด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยเนี่ยมาดูร่วมกับทางด้านของ aesthetic เนี่ยก็จะทำให้ดูแลคนไข้ได้ดียิ่งขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ นิยามความสวย นิยามสุขภาพของหมอก็คือดูแลจากภายในให้มันสวยสู่ภายนอกค่ะ เราดูแลกันครบแบบองค์รวม จะทำให้ดูแลคนไข้ได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
iSky ก็จะมีอะไรใหม่ๆมาให้กับคนไข้ของเราอีกมากมาย เราจะมีเทคโนโลยีใหม่ๆที่กำลังจะเปิดตัว ซึ่งแน่นอนก็เป็นเทคโนโลยีที่ล่าสุดดีที่สุด แล้วก็มีงานวิจัยรับรอง เราก็ยังยึดวิธีการเลือกเครื่องมือเลือกการรักษาคนไข้ของเราเนี่ยในแบบเดิมที่คนไข้สามารถเชื่อถือได้ว่าเวลาที่มารับบริการที่ iSky ก็จะได้รับสิ่งที่ดีที่สุด แล้วก็เหมาะสมที่สุดกับคุณกลับไปนะคะ
ในปีที่ สิบสอง และปีต่อๆไปนะครับ เรามีแผนการอยู่ สองสาม อันนะครับ ด้านแรกคือเราจะคงมาตรฐาน แล้วก็จะพัฒนาคุณภาพการให้บริการการรักษาให้ดียิ่งยิ่งขึ้น อันที่สองคือเรามีแผนจะขยายสาขาทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพราะว่าความมุ่งมั่นของเราคือต้องการสร้างชื่อเสียงทางด้านบริการการรักษาคลินิกความงามทั้งในประเทศและระดับนานาชาติ และอันสุดท้ายคือเราจะ go digitalize เพราะว่าปัจจุบันนี้โลกทุกอย่างนี้เป็นดิจิทัลหมด iSky ก็เช่นกันเราพยายามพัฒนาคุณภาพการให้บริการและฐานข้อมูลของคนไข้เป็นแบบดิจิทัลเพื่อให้เราสามารถเปิดสู่โลกกว้างได้และให้บริการกับคุณได้ดียิ่งขึ้นครับ
ก็ต้องขอขอบคุณทีมงานนะคะ เจ้าหน้าที่ที่น่ารักทุกคนนะคะ แล้วก็ partner ที่คอยสนับสนุนค่ะ
เราจะไม่เติบโตได้มาถึงจุดนี้ได้ ถ้าไม่มีคุณลูกค้าของเราอะค่ะ ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ไว้วางใจ iSky ของเราให้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว iSky ของเรานะคะ ก็หวังว่าคุณลูกค้าทุกท่านก็จะให้ให้ความไว้วางใจของเรา แล้วก็อยู่กับเราต่อเนื่องและตลอดไปเลยขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณคนไข้เจ้าหน้าที่ทุกคน แล้วก็ partner ทุกคนของ iSky นะคะ ที่สนับสนุนเราแล้วก็อยู่กับเรามาทั้งหมด สิบเอ็ด ปี จนปีนี้ขึ้นปีที่ สิบสอง แล้วค่ะ
ท้ายที่สุดของสุดท้ายหมอต้องขอขอบคุณพนักงานที่อยู่กับเรามา คนบางคนเนี่ยอยู่กับเรามาตั้งแต่เริ่มเปิดคลินิกในวันแรกๆ หมอต้องขอขอบคุณพนักงานทุกคนที่ให้บริการกับคนไข้ด้วยใจ แล้วก็หวังว่าจะอยู่กันต่อไปอีกเป็นสิบสิบปีนะคะ
สุดท้ายและท้ายสุดนะครับที่ขาดไม่ได้คือผมต้องขอขอบคุณ ทีมงานทุกท่านและ Alliance หรือ Partner และที่สำคัญคือผู้ป่วยหรือคนไข้ของเราที่ให้ความมั่นใจและอยู่คู่กับเรามาตลอด สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาครับ
Happy Anniversary ค่ะ
Happy Anniversary ครับ